อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำธุรกิจนะครับ นี่มันเป็นธุรกิจเสื้อมือสองนะครับ นี่นะครับ เป็นธุรกิจเสื้อมือสองนะครับ จริงๆแล้ว ธุรกิจเสื้อมือสองนะครับ มันจะเป็นแบบมันจะส่งมาแบบก้อนๆนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับ แบบบรรจุก้อนร้อยกิโล และก็แบบบรรจุก้อนสี่สิบห้ากิโลนะครับ อันนี้มันเป็น ที่บรรจุก้อนร้อยกิโลนะครับ ชื่อชื่อป้ายนะครับ ก็ชื่อป้ายฟูจิยาม่านะครับ ป้ายของมันก็ชื่อฟูจิยาม่านะครับ นี่นะครับ เป็นงานมือสองนะครับ อัดกระสอบมาจากประเทศมาเลเซียนะครับ มันเป็นโรงงานอัดกระสอบจากประเทศมาเลเซียเลยนะครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำธุรกิจเสื้อมือสองคร่าวๆนะครับ เผื่อว่าถ้ามีคนสนใจนะครับ นี่นะครับ การทำธุรกิจเสื้อมือสองก็ก็ต้องรู้ข้อมูลนะครับ หนึ่งข้อมูลที่หนึ่งก็คือว่าของที่เราจะขายนั้นต้องเป็นแบบไหนนะครับ เราถนัดในการขายสินค้าเสื้อผ้าแบบไหนนะครับ กางเกงหรือว่าเสื้อยืดหรือว่าเสื้อเชิ้ตต่างๆนะครับ คนที่จะทำธุรกิจนะครับ ก็ต้องก็ต้องรู้นะครับว่าเราถนัดขายแบบไหนนะครับ แล้วก็ก็พยายามดูรีวิวนะครับ อย่างเช่นสินค้าเช่นนี้นะครับ มันเป็นมันเป็นสมมุติว่ามันเป็นกางเกงยีน เราก็ต้องรู้ว่าในกระสอบมันมีกางเกงยีนกี่ตัวนะครับ แล้วก็ของดีก็ประมาณเท่าไหร่นะครับ ของเสียก็ประมาณ เราก็ดูรายรายละเอียดให้หมดนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะทำธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้ก็ พอทำได้นะครับ พอทำได้นะครับ แต่ต้องเก่งนะครับ ไม่เก่งมันก็ตายนะครับ ก็ต้องรู้ว่าของดีว่า เราต้อง เป็นคนกำหนดราคาเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ราคาต้องขายประมาณเท่าไหร่ ตัวที่ไม่ดีหน่อยก็ประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้ว หลักการนี้สมมติว่าเราซื้อมากระสอบหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็ต้องเฉลี่ยนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นกางเกงยีนก็ต้องเฉลี่ยนะครับ ว่าตัวละพันก็สิบตัวก็คืนทุนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นกางเกงยีนนะครับ มันก็ จะมีประมาณ สองร้อยตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เราก็ต้องเฉลี่ยนะครับ สมมุติว่าเปิดกระสอบมา หนึ่งหมื่น แต่กระสอบมันมีไม่ใช่ตายตัวนะครับ หนึ่งหมื่น มันมี หนึ่งหมื่น กว่า สองสามหมื่น แล้วก็แล้วแต่นะครับ อ่า เราก็ เราก็ต้องเช็คข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่ครับ สมมุติว่าถ้าเป็นเสื้อ เราก็ต้องรู้ว่าเสื้อ หนึ่งก้อนร้อยกิโลนี่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นที่เปิดนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ ก็จะประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ กระสอบ ถ้าหนึ่งกระสอบ หกพัน บาทนะครับ หรือว่า เจ็ดพัน บาทก็ต้องเฉลี่ยนะครับ ตก ตัวละเท่าไหร่แล้วก็ พอเรา เราเปิดออกมาดู เราก็เปิดคัดหัวหัวนะครับ หัวนี้ ทำได้ประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าออกวงนะครับ เราก็สามารถทำราคาได้นะครับ สองสามพัน หนึ่งหมื่น ก็ได้นะครับ วง ถ้าออกวงนะครับ เป็นกระสอบนี้ถ้าออกวง อย่างเช่นวงนิวันนาหรือว่าไอรอนเมเดน บางทีเราซื้อกระสอบมา เจ็ดพัน บาทนะครับ วงนะครับ บางทีออก ออกวงนะครับ ราคาเป็น เจ็ดแปดพัน หนึ่งตัวก็คืนทุนแล้วนะครับ ที่เหลือมันคือกำไรหมดนะครับ ขายตัว ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทแบบนี้ มันก็ ก็คือกำไรหมด นี่นะครับ นี่แหละ คือธุรกิจเสื้อมือสองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่ละเอียดนะครับ สองก็ต้องเป็นคนที่ละเอียดนะครับ อย่าประมาทนะครับ อย่า อย่าขายถูกเกินไปนะครับ เดี๋ยวไม่คืนทุนนะครับ พยายาม พยายามคัดหัวหัวนะครับ ดีๆนะครับ ตัวนี้คัดหัวหัวก็ให้ขายแพงหน่อย บางทีหัวหัวก็ไม่กี่ตัวแล้วก็คืนทุนเลย ถ้าออกวงนะครับ สองสามตัวนะครับ วงก็ธรรมดาวงธรรมดา ไม่ใช่งานเก่าอะไรแบบนี้ก็ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็ หกเจ็ดพัน ก็สมมุติว่ากระสอบนี้เจ็ดพัน ก็ไม่กี่ตัวก็คืนทุนนะครับ อย่างเช่นธรรมดาสภาพดีก็ตัวละร้อยก็ประมาณนี้นะครับ ธุรกิจนี้ก็ก็สามารถทำได้นะครับแต่ มันจะข้อดีของ การทำธุรกิจเสื้อมือสองนะครับ มัน มันคือว่า พอเราเปิดมาแล้วสินค้าไม่ไม่เน่าไม่บูดนะครับแต่เราต้อง จัดเก็บรักษาให้ดีนะครับเวลาขายของเสร็จสมมติว่าขายไม่ออกเราก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ ตั้งที่ในร่มห่ออย่างดีนะครับของจะได้ไม่เสียนะครับถ้าตั้งไม่ดีเวลาเวลามีสมมุติว่าเราขายตลาดนัดแบบนี้ ต้องต้อง ยามที่ฝนฝนและก็แดดร้อนๆพยายามอย่าให้โดนเสื้อของเรานะครับ นี่นะครับ ที่จะบอกนะครับ นี้วันนี้ผมก็เอาเกร็ดความรู้มามามาฝาก คนที่อยากรู้นะครับ อันนี้นะครับคนที่อยากรู้ข้อมูลแบบ การขายเสื้อมือสองนะครับ ก็พอทำได้ตอนนี้นะครับ ตลาดภาคใต้นี้ก็จะมีมากนะครับถ้าภาคกลางภาคอื่น ผมว่ายังทำได้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับเรื่องราวการทำขายเสื้อมือสองของผมก็ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝาก ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ คราวหน้าถ้ามีคลิปดีๆมี วิดีโอดีๆเราก็จะมาถ่ายทอดให้ ผู้ติดตามให้ความรู้ ต่อไปนะครับ ครับฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ